ค่ะโดยส่วนตัวของเพชรเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นมากๆที่ทุกๆคนมาแสดงความยินดีกันเยอะมากนะคะ ทั้งแฟนคลับครอบครัวแล้วก็ member เพื่อนๆทั้งที่ทำงานแล้วก็ที่วงแล้วก็แบบ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ อบอุ่นมากคืออยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะคะ ตอนแรกอ่ะคือก็กังวลนิดนึงแบบว่าจะมีใครมาไหมเพราะว่าวันอาทิตย์อ่ะคนอาจจะแบบติดทริปอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยว่างเยอะ ก็เลยแบบโอ้สงสัยอาจจะมาไม่เยอะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เจอกันในงานอีเวนต์อะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าพอวันนี้มาแล้วแบบรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากค่ะแล้วก็แบบต้องขอบคุณมากๆจริงๆค่ะเอาจริงๆคือทุกคนอ่ะเหมือนครอบครัวเลย ทั้งแบบโอ้ช่วยกันผลักดันอะไรอย่างเงี้ยส่งเสริมส่งกำลังใจคือมันก็มีช่วงเวลาที่เพชรแบบว่าท้อบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะแต่ทุกคนก็เหมือนกับว่าโอเคคุณเพชรสู้ๆนะแบบเวลาเราไปเจอกันที่อีเวนต์อย่างเงี้ยทุกคนก็แบบช่วยกันส่งกำลังใจแล้วก็แบบเชียร์ตลอดเลยถามตลอดเลยว่าแบบ นิพนธ์ไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือก็เหมือนกับพลังของทุกคนก็ทำให้เพชรเนี่ยมีวันนี้จนได้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่ทำให้เพชรอะไม่ท้อไปก่อนแล้วคือแบบขอบคุณทั้งครอบครัวคนรอบข้างเพื่อนๆแล้วก็พี่น้องทุกคนด้วยรวมถึงแฟนคลับที่น่ารักทุกคนด้วยค่ะ
แล้วอย่างนี้ มีโอกาสจะเรียนต่อปอเอกไหมเป็นด็อกเตอร์เพชร
อันนี้ก็ต้องแอบถามคุณพ่อนะคะ <laughs> จริงๆคือคุณพ่อก็อยากให้เรียนก็คือตัวเพชรเองเนี่ยถ้ามีโอกาสก็อยากเรียนค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คืออาจจะดูแบบด้วยปัจจัยหลายๆอย่างด้วยก่อนอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราพร้อมหรือว่า ลองคิดก่อนว่าจะเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าเราไม่อยากแบบแค่เรียนไปเฉยๆก็คือถ้าสมมติว่าเรียนแล้วมันมีประโยชน์มันได้ใช้จริงๆอะไรเงี้ยก็อยากเรียนต่อค่ะ
แล้วแบบการแบ่งเวลาเราแบ่งยังไงทั้งเรียนทั้งเป็นไอดอลแล้วก็ทำงานด้วยอย่างเงี้ย
ก็บอกก่อนเลยว่าจริงๆก็ค่อนข้างยากมากๆค่ะมันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะหลายๆคนอาจจะแบบคิดว่าเอ้ยแบบ สบายๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเรียนโทแต่อยากจะบอกว่าเรียนโทเนี่ยหนักมากนะคะแล้วไหนจะงานประจำที่เราก็ต้องแบบรับผิดชอบแบบเต็มเวลาด้วยรวมถึงงานของวงก็ต้องไม่ให้เสียด้วยนะคะก็คือเคล็ดลับของเพชรเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากก็เหมือนกับในห้องเรียนอ่ะจริงเพชรไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งแต่ว่าเราก็เหมือนพยายามหาอ่านข่าวเอาเพราะว่าเราเรียนรัฐศาสตร์ก็ต้องอยู่กับข่าวอยู่กับข้อมูลใช่ไหมคะคือเราก็พยายามหาอ่านบทความเป็นการเหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็นทางลัดให้กับตัวเองอะค่ะแล้วก็ในเรื่องของเวลาฝึกซ้อมอะไรเงี้ยก็พยายามแบบอะไรที่ไปได้แบบ ไม่ได้ติดอะไรจริงๆอย่างเงี้ยก็ต้องไปคือแม้ว่าจะเหนื่อยหรือจะอะไรก็ตามก็คือต้องไปส่วนงานก็คือต้องแบบก็พยายามแบบว่าโฟกัสให้เต็มที่เหมือนกันค่ะ โหอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่ครั้งแรกมากของพวกเราเลย <laughs> ถือว่าเป็นงานอีเวนต์ ใช่ใช่แบบจริงๆเออเนาะเหมือนอีเวนต์เลยเพราะว่าแบบงาน birthday meet อะไรก็ประมาณนี้เนาะก็รู้สึกว่า ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันรู้สึกเขินเพราะว่าเหมือนแบบหลายๆคนเนี้ยเราก็ไม่ได้เจอนานแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้เจอในวันงานรับปริญญาเพชรด้วยเพชรก็ต้องแบบ คือค่อนข้างที่จะแบบว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ดีใจมากๆค่ะอ๋อตอนนี้นะคะเอาอีเวนต์ใกล้ๆนี้ก่อนเลยแล้วกันนะคะจะมีงาน Birthday Meet นะคะวันที่5กันยายนนี้แล้วก็ โอเคเอาหมดหมู <laughs> โตเกียว Idol Festival นะคะ ที่เรากำลังจะจัดเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ก็ติดตามข้อมูลได้ในเพจ SWEAT16 นะคะ รวมไปถึงซีรีส์นะคะ ตอนนี้ก็ยัง on air อยู่นะคะ ของวิน 21 เด็ดใจเธอค่ะอ๋อแล้วก็อย่าลืมติดตามซิงเกิลใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ ก็เร็วๆนี้เหมือนกันนะคะ ก็รอติดตามกันนะคะ ซิงเกิลอะไรก็ไม่รู้ไม่บอกนะ